เนี่ยเจ้าวานเจ้าชากวาดนี่เนาะลูกเนาะ ได้ตังค์วันเสาร์ค่อยเอา
ครับวันเสาร์ครับร่วมรดน้ำ
เออรดรดน้ำด้วยนี่
วันเสาร์ครับ
กวาดบริเวณเห็นไหมสวยงามเห็นไหม ฟังพลังเขาไม่ต้องไปแตะของเขานะ
งานของเปิดครับ
เออของเปิ้ลเอาก็ของเฮานี่ เนี่ยกวาดเนี่ยเนี่ยรักษาบริเวณนี้เนาะ ให้ได้สวยงาม เด้อ
ครับ วันเสาร์ต้องรดน้ำครับ
อืม
กวาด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 ถ้ามันถ้ามันหนักกวาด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 เอาเนี่ยบอล
อืม ใช่อ่ะกวาดกวาดเออนะกวาดไปทางนั้น ไอ้ปกต้นไหนนั่นต้นไหนอินทผลัมไหนเด้อ ฮะ กวาดไปปกโคนอินทผลัมน่ะ
ตัวนี้ครับ
ไหนไหนต้นนี้ต้นนี้ นี่อินทผลัมให้มันเป็นปุ๋ยเด้อ ใบนี้ปะโทเขาขายกระสอบเป็นสี่สิบห้าสิบพูน่ะ ใบช้ำชาเนี่ยนะ มีราคา นะ วันเสาร์เนาะค่อยเอาตังค์เนาะลูกเนาะตามข้อตกลงเนาะ มันจะได้ไม่งงเนาะ อย่างเองงงอ่ะจังงงอ่ะ อ๋อต้นไม้ดอกสวยงามครับ เหลืองอลาม นะ เส้นทางก็สดใสอ่ะเห็นไหม คนผ่านมาผ่านไปก็ได้ประโยชน์ ไปแล้วเด้อเอาไปแล้วเด้อ ทำงานละไปละ